ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop มีบริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีคนดูด้วยครับอยู่กับผมพี่เสกฮิปโปกับเซิร์ฟเวอร์ 747 นะครับ วันนี้ก็มาตามล่าทัสึมากิ EP ที่ 5 นะครับคนดู เหมือนเดิมคนดูผมเตรียมมา ตั๋วแดง 60 ใบ 4 ID แล้วครับ แล้วก็ตั๋วม่วง 2 ใบเหมือนเดิมเนาะ โอเค ลุยครับลุย คือ EP นี้เป็น EP ที่ 5 ใช่ไหมครับสำหรับทัดล่าง 2 นะ ก็ภาวนาให้มันได้ ภายใน 10 EP นะครับ ขอร้องนะเกมนะ อาชูล่าครับบุโตเกลือครับ อย่างน้อยขอตัวจำกัดสักตัวนะคนดูขอแบบ ขอเป็นวัคซีนแมนนั่งสองก็ได้ <laughs> ขออย่างเยอะแต่ละอย่างที่ให้มานะครับ <coughs> แล้วมีหลายคนบอกว่าเลทเกลือนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับคนดู ใครที่แบบเกลือหรือว่าใครที่ดวงดีก็เม้นบอกกันได้นะครับ ช่วงนี้มีแต่คนบอกว่าเลทมันเกลือนะครับ โลที่30ครับ โอ้โห เราขยันม่วงซะด้วยไอดีแรก ไปอย่างเร็วไปแบบเร็วๆเลยคนดู ไม่มีลำ ผมรีมาชั่วโมงกว่า โลที่4ครับ โอ้โห ตายแล้ว ขอตัวดีๆหน่อย โอ้โห เฮ้ย4โลไม่มีทองเลยเหรอ เฮ้ย เกินไป โลที่5แล้ว เฮ้ย ทองต้องมาแล้วนะ โอเค โอ้ ดาร์กชาย โอ้ จบ หนักว่ะคนดู เกลือปัดเลยอะ เกลือจัดอะ โลที่6ครับ กระตุกนะ มีกระตุกสีทองป่าวะ โอ้ แฮมเมอร์เฮด เรียบร้อย โอ้60โลมา2ทอง การันตี1น่าเกลียดอะ โอ้ ตาย โอ้ เกลวินครับ เกลวิน ไป เกลวินนี่คือตัวที่เก่งสุดใน SSR นะคนดู เผื่อบางคนแบบ ไม่รู้นะครับ มี tier list บอกนะ แต่ผมจะทำขึ้นมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนะ คลิป tier list ใหม่เนี่ย 2026 เนี่ย เกลือครับ ID แรกออกก่อน โอ้โห แบบ 60 โลออกทองแค่หนึ่งอ่ะ อีกหนึ่งอันคือการันตีอ่ะ แย่มาก แล้วออกเลยไหมออกซูเปอร์ดักชายครับ โอ้โห ผมขอเพิ่มเสียงก่อนนะคนดู เฮ้ยคนดูผมได้ด้วงเยอะมากเลยอะตั้งแต่ EP ก่อนแล้วผมจะได้แต่ด้วงอะมันไม่มีโจซีไม่มาเลยคนดู คือ rate มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ EP 4 EP ที่แล้วก็ไม่มีแบบ โจซีเลยนะ เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกดู ไอตัวนี้อีกแล้วอะ บิทคลิงครับ เรามาทองม่วง2ขอทองบ้างไม่เอาม่วงครับเฮีย GM ครับ ขอทองหน่อยครับ ขอทัดล่าง2ได้ไหมครับ GM ล็อกรหัสให้ผมหน่อยหยอก ไม่มีนะครับ เกมดีๆไม่มีล็อกนะ เกมนี้เกมดีมาก โอกาสล็อก 0% นะครับ โอ้ย เดี๋ยวมันจะออกทองเหมือนกัน โลที่นี่เหรอ โลที่5เอ้ยโลที่4ออก เฮ้ย ตัวอะไรวะคนดู ตัวจำกัดนะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ ราชาทะเลลึกครับ แต่ถือว่าดีนะรหัสเนี้ย มีราชา โลที่5ครับ ขอทองอีกสักอันไป ทำลายสถิติรหัส1ไป ไป ขอทองสัก3ไป ลงการันตีขอสัก3ทองได้ไหม โอ้ เฮ้ย ทำไมเลทมันอยู่อย่างนี้วะคนดู ล็อกปะเนี่ย เฮ้ย เกมล็อกเป้าครับ อ่ะ ขอทองสัก3ไป 6โลเนี่ย ขอทองสัก3ไป โอเค โอ้ ฟินิกแมน เห็นป่ะคนดู เห็นไหม ฟินิกแมนมาประจำนะครับ คือ เกมล็อกจัด ล็อกแต่ฟินิกแมนอะ คือออกง่ายแบบง่ายสุดๆเลยตัวเนี้ย แต่ก็ถือว่าทำลายสถิติ ID แรกนะ ID แรกคือเราได้ทองแค่2 ID นี้ได้ทอง4 เพราะจะมาในใบนี้แหละ โอ้ย ไป ขอทองได้ไหมครับเฮียขอเกลวิน โอเค เรียบร้อยครับ ID ที่2ได้ทองมา3นะครับรวมการันตีถือว่า มันจะไต่ระดับไปเรื่อยๆครับคุณดู แล้ว ID ที่3เนี่ย ทอง4นะครับ2 3 4 5นะครับไป ไม่ต้องลีลาครับ โจซีมาอย่าเอาด้วงมานะ อย่าเอาด้วงมานะ เฮ้ย ด้วงอีกแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยคนดูโอ้ยเกมครับอันนี้ผมโอ้โหซุปเปอร์ดาร์กชายมา2 ID แรกก็ตัวนี้มานะเฮีย เออแต่มาเร็วนะ แสดงว่า ID นี้4ทองแน่60โลเนี่ย6โลเนี่ย ขอทองอีก โอ้ ตอนนี้ทองกี่อันแล้วเนี่ยทอง2เนาะ สุ่มไป40โลละโอ้โหม่วงมารัวๆครับ แล้วม่วงมารัวๆเลย ขอทองอีกได้ไหม ทำลายสถิติรหัสที่2ไป โอ้เรียบร้อยรหัสนี้เหมือนรหัสแรกเลยว่ะคนดู โอ้โห1ชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงที่ผมนั่งรีดีมาเพื่อเอาเกลือเหรอ <laughs> เกม อย่างน้อยขอแบบ ตัวดีๆได้ไหมไม่เอาฟินิกแมนได้ไหมครับ เอาตัวจำกัดตัวอื่นมาแทนได้ไหม โอ้เกลือจัด โอ้เกิน จบแล้ว ID 2 ID 3เกลือสุดเลย แย่มาก ไป ซุ่ม โอ้ มนุษย์ปู อุ้ยโอ้ เรียบร้อยครับ มาครับคนดู ID สุดท้าย ID ที่ 4 ครับ โหตามล่าทัด EP 5 แบบ ดวงไม่มาคนดูยังไม่มานะครับ60ใบ4 ID ก็เยอะอยู่นะคนดู โอ้โหเรียบร้อยดวง4 ID ติด คนดูดู เฮ้ยดวง4ตัวติดเลยเหรอ เพิ่มเสียงก่อน ด้วง4ตัวติดเหรอครับ4 ID ด้วงมา4อ่ะ เผลอๆไอ้ดาร์กชายมาอีกอ่ะเกมล็อกนะ ทุกคนดูแล้วกัน ผมว่า100 EP ผมก็ไม่ได้หรอกทัดร่าง2อ่ะ100 EP ผมก็ไม่ได้ถ้ามันจะล็อกขนาดนี้ โอ้โห EP 5ครับ ไม่มีความหวังเลยครับ ขออย่างน้อยแบบดีๆหน่อยสักตัวเถอะ Golden Ball แน่จริงอย่าออกทองดิ6โลเนี้ย แน่จริงอย่าออกทองไม่เอาไม่เอาสีทองเว้ย กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้น โอ้โหบทพูดโคตรเยอะเลย ไอ้นี่โผล่มา2วิตายนี่ โอ้ เอาดี5โลนะเฮีย อันนี้50ใบแล้วนะครับ ศูนย์ทอง ศูนย์ทองจริงดิ โอ้ my god โอ้ my god เอาดี เกมเอาอย่างนี้จริงเหรอครับพี่ ผมยอมแล้วผมขอโทษ60ใบ ขอสักทองก็ได้ นะ ไม่เอาม่วงแล้ว โอ้เรียบร้อยครับเกลือ ตามสูตร60ใบศูนย์ทองนะครับยกเว้นการันตีนะ โอ้ my god ตัวม่วง2ใบผมไม่ได้ลุ้นเลยอะ โหหนักจัดไอทีนี้หนักสุดตั้งแต่ผมเล่นมาเลยอะ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่คือผลประกอบการ60ใบครับคนดูผมได้การันตีจาก เกมนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มา4 ID ติดนะครับวันนี้ โอ้โหแล้วไอสุดท้ายปิดไปอย่างเกลือแบบที่สุดเลย เจอกันใหม่เซิร์ฟเวอร์หน้าครับ EP ที่6นะเซิร์ฟเวอร์74อะไร748หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจครับเจอกันใหม่นะ โอ้โห โอ้ bye bye ครับ